เขามีศอกหน้านะไนท์ อย่ามุดไปมั่วนะ ต่อยมวยใช้จังหวะสองอะดีนะเก็บแต่ว่าเก็บอาวุธให้อยู่อะแล้วใช้จังหวะสองอะ อย่าไปแลกเขาเองอะชอบแลกเขา อ่าเก็บอาวุธให้อยู่ แล้วก็ดักโต้เน้นๆแค่นั้นแหละอืม อ่าอ่ามุดอีกแล้วอ่ะ มึงจะมุดเดี๋ยวโดนศอกนะไปมุดทำไมอ่ะ อืม โอ้โหโดนหมัดลูกนี้ ใช้เหลี่ยมตัวเอาเออใช้เหลี่ยมตัวใช้ใช้ความฝีมือใช้ใช้เหลี่ยมตัว อย่ามั่วอย่ารีบอย่าล้นต่อยมวย ว้าว เอาขาอ่อนนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่ขาอ่อนแล้วว่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยรับเยอะนะอืม สองดอกแล้วโอ้โหดูนี่ โอ้ย โอ้ย เหลี่ยมตัวช้าไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่อายุมากขึ้นอ่ะ ดึงสมาธิออกมาใช้หน่อยดี หินเพชรน้ำหนาวันนี้เป็นหินเพชรก็ยังโชว์ความเก่ามีประสบการณ์อยู่เอาตัวรอดครับโอ้โห นั่นแหละนี่คือนั่นแหละใช้ลูกนี้แบบลูกลูกนี้บ่อยๆถือว่าจังจังหวะสองแต่ใช้ลูกไหน ใช้ลูกไหนก็ได้ เออคือ ก็คือใช้เคาน์เตอร์เยอะๆอืม เก็บอาวุธนะให้ดี อืม นี่เจอพอครับมา หินเหนื่อยแล้ว อืมโอ้ยโอ้ยอย่าก้มอย่าก้มไปโดนศอกนะระวังนะเขามีศอกหน้านะมวยตัวเนี้ย โยกนิดเดียวเออมือยาวๆแล้วโยกหลบศอกนิดเดียวอย่าอย่ามุดเข้าไปอย่างนั้น มุดมันก็เข้าไปรับศอกเขา เอาเอาเอาอืม อืม อืมฮึแหมวันนี้ครับนักมวยในขวัญใจเขาครับซุปเปอร์เล็กครับแหมวันนี้ เอาเอาก้มก้มก้มโอ้โหก้มอีกแล้วดีซ้ายมาอืมฮึ โอ้ย อืม อืมฮึแหมใช้การอย่างนั้นแหละเออแต่ต้องเก็บด้วยอย่ารับถ้าเจอมวยใหญ่เจ็บนะไปรับอย่างนั้นน่ะเคาน์เตอร์ดีดีแล้วอืมฮึเออแต่ต้องเก็บอาวุธเขาให้อยู่ มันจะช่วยผ่อนผ่อนเราด้วยดีเออเราจะได้ไม่ต้องรับอืมฮึ เห็นไหมเนี่ยเขาใช้จังหวะโต้เหมือนกันอืมอืมอืม อืมอืมอ่า ทุกดอกต้องหวังผลเอออ่า อืมฮึโอ้โหตรงนี้ โอ้ยขวานี่อืมพอก็ถือว่าโอเคนะอ่าพอก็ very good too แม่ this age and technique can like a still like a sparring with like a new generation โอ้โหอ่า โอ้โหโอ้ยนั่นแหละ โอ้โหลองศอกดีอ่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องล้นดี สมาธิสายตา อุ้ยเอาโหแรกชวนขากันแล้วลูกนี้ โอ้โห โอ้โหวันทูครับแม่เขาเอาคัดลูกนี้ทีบ วางขวาลูกนี้ ขาจะ โอ้ย ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้โหลูกนี้อ่านั่นแหละจังหวะนั่นแหละแต่ตอนแต่ถ้าแต่ถ้าเข้าศอกมาต้องระวังด้วยหมัดกับศอกมันไม่คุ้มกัน โอ้ยถ้าบวกหมัดให้บวกศอกดีกว่าดีอ่ะโอ้ย พอว่าไงพออ๋อโอ้โหพอเตะขา พอเตะขาดีอ่ะ หิน โคชชิ่งพอหน่อยดิอ่ะโอ้ย โอ้ย บางแข้งซ้ายแข้งเดียวพอเขาใส่พอเขาใส่บางแข้งเดียว โอ้ยอ่ะดีอย่ารับเยอะ don't take too much พอ เออดีเอออืม have to defend too because uh he big โอ้ย ดู timing ด้วยดีอ่ะ อืมอืม อืม อืม อ้าวก้มไปก้มไปเขาก็ดักศอกแล้วลูกติดที่ใส่แล้วลูกเนี้ยโอ้โหโดนหมัดลูกนี้ เออนั่นแหละโยกอย่างนั้นนิดเดียวแหละอืมเวลาเล่นลมอ่ะหัดซ้อมโยกอย่างนั้นบ้าง ถ้าตั้งใจเออ เออไม่ต้องไม่ต้องเก่งไม่ต้องตั้งใจเกินมวยถ้าตั้งใจเกินนะมันจะจับอาวุธเขาโอ้ยโหศอกนี่ ถ้าตั้งใจเกินนะมันจะจับอาวุธเขาไม่ทันหรอก เหมือนนกอ่ะถ้าบีบแน่นเกินมันก็ตาย
เจ็บแค่ซ้ายอย่างเดียวพอเจ็บไม่ได้ เออเนี่ยพอเจ็บแค่ซ้ายอย่างเดียวพอกินแล้วเจ็บแค่ซ้ายอย่างเดียวอยู่ โอ้ โอ้ย เออพอไปช่วย ล่างบนล่างบนพอล่างบน ปัง ปังสองร่องสองร่อง ซ้ายโอ้ย ซ้ายโอ้ย โอ้ย ปัง ซ้ายยาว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  ไป จับได้เปล่า